สวัสดีครับ Nai phon ดูเลยครับ สวัสดีครับ Nai phon ดูเลยครับ อ่านไม่หมดกด YouTube มาพบกับ Nai phon ดูเลยนะครับ วันนี้ Nai phon ก็จะมาบอกวิธี การเข้าไปดูคอมเมนต์เพื่อนซึ่งเป็นแฮนเดิลเนาะ เพราะเราไม่ทราบว่า เพื่อนที่เข้ามาชมนี่ ไม่ทราบว่าเป็นใครบ้างไม่ว่าจะเป็น FC โปรไฟล์ก็ตัวเล็กจำไม่ได้นะครับ มันก็มีวิธีแก้หลายๆวิธี แต่วันนี้ Nai phon เอาวิธีแก้ เบื้องต้นง่ายๆของวิธีของ Nai phon มาบอก ให้ทุกท่านไปแก้ปัญหานะครับ ก็เป็นที่ทราบกันดีแล้วว่าช่วงนี้ YouTube นะครับ ก็ลดกฎเกณฑ์ลงมา แล้วก็มีฟีเจอร์เครื่องมือเครื่องใช้ใหม่ๆเข้ามามากมายนะครับถ้าท่านเข้าไปสังเกตอยู่ที่หลังบ้านนะครับ วันนี้ Nai phon ก็มาเจอ ฟีเจอร์ใหม่ ไม่ใช่ฟีเจอร์นะครับเป็นเครื่องมือที่ YouTube เขา บอกให้เรา ไปใช้นะครับเขาบอกว่า ตอนนี้คุณซ่อนการจัดอันดับวิดีโอและรายละเอียด ด้านประสิทธิภาพ ได้แล้วเห็นไหมครับถ้าเปิดไปหลังบ้านเนาะ นะครับถ้าเราไป เราจะดำเนินการก็ได้นะ เราจะดำเนินการก็ได้นะครับ เราจะซ่อนเขาจะมีให้บอกเนาะอย่างนี้นะครับ หรือไม่จะไม่ดำเนินการก็ได้นะครับ เดี๋ยวมาชมนะครับว่าวิธีแก้ปัญหา ตอบคอมเมนต์จำเพื่อนไม่ได้เพราะมันเป็นแฮนเดิลเนาะ ครับผมวิธีเปิด วิธี ตอบคอมเมนต์ ของเพื่อนๆแต่ละท่านก็จะไม่เหมือนกันเนาะ บางท่านเข้าไปตอบที่หลังบ้านเนาะ YouTube Studio หลังบ้านมันก็เป็นแฮนเดิลเหมือนกันนะครับ กลยุทธ์ของ YouTube จุดประสงค์หนึ่งที่ Nai phon คิดเอาเองนะครับท่านจะคิดแบบ Nai phon หรือเปล่าไม่ทราบนะครับก็คือ YouTube นี่เขามีกลยุทธ์ เด็ดพลายก็คือทำแฮนเดิลเป็นสำรองมันก็มีประโยชน์นะครับแต่พี่ยูเขาดักคอเราไว้คือไม่ให้เราแบบ มาปั่นวิวมาอะไรกันทำนองนั้นเนาะนะครับเขาไม่ได้สร้างความยุ่งยากให้เราเนาะนะครับ แต่บางวันถ้าช่องแบบที่ผ่านแล้วอ่ะมันก็เป็น ชื่อช่อง โปรไฟล์เต็มๆเนาะนะครับแต่ส่วนมาก YouTube ก็จะเป็นส่งเป็นแฮนเดิลให้เราทุกช่องไม่ว่าจะเป็นช่องใหญ่ช่องเล็กช่องดัน ช่องวิ่งนะครับ วิธีแก้ปัญหาก็ มีหลายวิธีนะครับเดี๋ยวเข้ามาชมด้วยกันนะครับ เฉพาะท่านที่เปิด ตอบคอมเมนต์เพื่อนที่ YouTube Studio หน้าบ้านเนาะอยู่ตรงนี้เนาะ ครับตรงนี้เนาะครับ เราก็ไปที่คอมเมนต์ใช่ไหมครับ ความเห็นด้านล่าง ก็จะเห็นไหมครับคอมเมนต์เพื่อนเป็นแฮนเดิลใช่ไหมครับนี่ แต่ผมจำได้แต่บางทีเราจำไม่ได้เห็นไหมถ้าเราดูโปรไฟล์ปุ๊บอ๋อ หลานเอมี่นะครับคนนี้นายพลจำได้นะ แต่บางทีเราจำไม่ได้เพราะมันเป็นแฮนเดิล นะครับ อย่างเงี้ยนายพลก็จำได้จำโปรไฟล์ได้แล้วก็ชื่อโปรไฟล์ น้องเขาเป็นคนตั้งขึ้นมาเอง ไม่ได้ให้ YouTube ตั้งนะครับก็คือน้องน้อยมาแชร์เนาะนะครับจะยกตัวอย่างให้ดูเรื่อยๆนะครับ แต่เนี่ยนายพลจำไม่ได้จำโปรไฟล์ไม่ได้บางครั้งก็จำได้จำไม่ได้ นะครับ บางอันนะจำได้แต่นี่คุณนิสาลอนดอนนายพลก็จำได้นะครับเพราะว่าโปรไฟล์มันชัดเจนเนาะ แบบนี้น้องโมนาพาแซบ นะครับคุณป้าโมนาเดนมาร์กอย่างเงี้ย น้องรัตดาอย่างเงี้ย ชีวิตในต่างแดนอย่างเงี้ย ถ้าเราจำโปรไฟล์เพื่อนได้มันก็โอเคเนาะ แต่ถ้าเราจำไม่ได้ก็คือนี่แหละแฮนเดิลใช่ไหมครับ นี่ครับพิมพ์เข้าไปทุกตัวเลยครับ ถ้าท่านจำไม่ได้เนาะพิมพ์ตั้งแต่ at sign นะ ตัว A โค้งๆนะครับ พิมพ์เข้าไปทุกตัวเลยก็จะเห็นชื่อช่องเพื่อนนะครับ วิธีแก้ปัญหาแต่วิธีแก้ปัญหาง่ายที่สุดก็คือ เข้าไปข้างบนครับผม ตัวที่ระฆังเห็นไหมครับระฆังเนี่ย เข้าไปที่ระฆังนะครับมันก็จะเปลี่ยนไปอีกหน้าหนึ่งเห็นไหมครับก็จะเห็นชื่อช่องเพื่อนเต็มๆเลยนะครับ เห็นคุณ สุขสิริเห็นเต็มๆเลยเห็นไหมครับเป็นชื่อช่องเพื่อนเต็มๆเลยเห็นไหมครับเนี่ยอรุณกมล นี่นะครับมันจะมีชื่อช่องเพื่อนเต็มๆเลย นะครับถ้าเรากดไปตรงที่นายพลบอกตรงระฆังเนาะย้อนกลับไปก็ได้ครับย้อนกลับไป มันก็จะเป็นแฮนเดิลแบบนี้ใช่ไหมครับ เราขี้เกียจหาพิมพ์เราขี้เกียจพิมพ์หา ถ้าเราพิมพ์เราต้องพิมพ์ทั้งหมดนะครับ ตัว A X at sign เขาเรียก at sign ตัววงๆเนาะ รัตดา 4616เนี่ยก็จะเห็นช่องเพื่อนนะครับแต่มันก็ลำบาก นะครับท่านที่จิ้ม โทรศัพท์เนาะถ้าคอมพิวเตอร์ก็หาแป๊บเดียวนะครับ วิธีแก้ปัญหาก็คือเข้าไปที่ระฆังด้านบนครับเห็นไหมครับเนี่ยอยู่ติดกับโปรไฟล์เรา กดไปที่ระฆังครับ ก็จะเห็นชื่อช่องเพื่อนเต็มๆเลยนะครับชื่อช่องจริงครับไม่มีแฮนเดิลแล้วครับเห็นหมดเลยครับนี่ครับ นะครับมันก็จะไม่เป็นแฮนเดิลนะ มันก็จะเป็นชื่อช่องนะครับเห็นไหมครับ แต่ว่าเขาก็จะบอก เราก็ไม่รู้ว่าใครมาคอมเมนต์เมื่อไหร่วันไหนเขาก็จะบอกเวลานะเห็นไหมเนี่ย21 ชั่วโมงที่ผ่านมา 17 ชั่วโมงที่ผ่านมา1 วันที่ผ่านมาเราก็เลือกตอบเองเราจะตอบใครก่อน ส่วนมากเราก็จะตอบเพื่อนที่ค้างไว้นานๆ1 อาทิตย์2 อาทิตย์ใช่ไหมครับ2 สัปดาห์เนี่ยนายพลยังไม่ได้ตอบเลย ครับนี่ครับนี่คือวิธีแก้ปัญหาของ นายพลดูเลยนะครับ เอามาฝากทุกท่าน นะครับ ช่วงนี้ YouTube เขาเปลี่ยนแปลงเยอะนะครับ เปลี่ยนแปลงฟีเจอร์ เปลี่ยนแปลงเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆนะครับ ท่านใด มีคำถามหรือไม่เข้าใจหรือ อยากถามเรื่องอะไรก็คอมเมนต์มา ใต้คลิปวิดีโอ Nai phon ได้นะครับสำหรับคลิปนี้นายพลดูเลย อ่านไม่หมดกด YouTube ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ไปก่อนละครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always they need a new replacement.
Thank you for subscribing. Have a nice time and see you next video.
The suicide of the older generation.
Bye.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. Hey, it's too late to try to go contain it. A generation fueled by creation.